บ้านพลเมือง
เปิดเกมชนครับทางด้านเสาครับ ไฟนี้นี่มามั่นใจครับในสภาพร่างกายของตัวเองครับ ชนตั้งแต่ยกแรกเลยครับโอ้ยโดนแข้งซ้ายต่อยหมัดคืนครับ เน้นที่หมัดแล้วต่อยได้น่ากลัวครับหมัดของเสาครับ
ก็เป็นแผนของเจ้าเสาครับ ศึกษาเกมคู่ต่อสู้มาครับ แต่ก็ต้องดูว่าเพชรซาอุนี่เตรียมเกมป้องกันมายังไงครับ ขยับมาครับต่อยหมัดครับเสา โอ้เน้นไปที่หมัดเอ้าเจอแข้งขวาสวนมา
เดินเข้าหานะครับเปิดเกมครับเจอศอกขวาของเพชรซาอุครับตีเข่าขวา หมุนหาเหลี่ยมตีซ้ายครับเพชรซาอุเจอเข่าขวาของเสาครับยัดซ้ายมาครับเพชรซาอุเสาแม่แทงจิกหน้าขานะครับแต่ว่ามันฉลับหน่อยฮะ
ครับ โอ้คนหนึ่งแทงหน้าขาครับอีก ส่วน ทางด้านเพชรซาอุนี่กระทุ้งไปบริเวณหน้าท้องครับเอาละครับ เล่นกันเจ็บๆแบบนี้ถึงดีกาครับ ต้องระวังครับต้องระวังครับ
โอ้เอาแล้วครับชิงสอดในได้ครับเสา มา พอจับได้นี่มีเสียงเฮฮาอ้าวมีแม่มีจังหวะ กรรมการนี่บ่น ไปที่เสาครับ
ครับ
ครับคือนอกจากแทงบาดเสียจะโดนกระจับแล้วก็เป็นจังหวะที่กรรมการแยกแล้วนะครับไปแทงเติมคู่ต่อสู้ไปอีกทีหนึ่งครับไม่ดีครับไม่ดีครับไม่มีได้หรอกครับแบบนี้ครับขยับเข้าไปครับงัดศอกเจอเข่าขวาแม่เสานี่พยายามเน้นหน้าขาเลยนะครับแต่ว่าเพชรซาอุนี่แทง
เป็นกล่องดวงใจครับนี่ฮะแม่แกเน้นตีหน้าขาอย่างเดียวเลยครับทางด้านเสา
มาตีหน้าขาตีได้ครับแต่ต้องระวังเขตปลอดอาวุธของคู่ต่อสู้ด้วยครับ ต้องตีให้สูงขึ้นหน่อยครับเสาต่อยมาอ้าวเพชรซาอุแทงสวน
ครับ
โอ้วงในครับพยายามจะเกาะแล้วก็เสียบมาจังหวะแทงแต่แทงต่ำไปหน่อยครับเสา
มันก็คาบลูกคาบดอกกันนะครับ ว่าถ้าเกิดตีเหลี่ยมนอกนี่โอเคครับถ้าเกิดเหลี่ยมในมันมีโอกาสโดนกระจับสูงเหมือนกันครับ
ครับ
อยู่ที่มุมมองของกรรมการด้วยครับกรรมการจ้องนะครับเอาละครับพยายามโอ้ยเจอยัดไส้ครับเจอยัดไส้เข้ามาครับเสาหมัดขวาครับโอ้โหลุยหนักเหลือเกินครับแทงหน้าขาอีกแล้วครับ เพชรซาอุโดนขาอีกแล้วครับโดนขาอีกแล้วครับแม่ชักจะยืนตัวแข็งเหมือนกันครับโดนขาอีกแล้วครับเพชรซาอุ
โอ้ นี่ครับมีอาการให้เห็นเหมือนกันครับโดนย้ำหน้าขาบ่อยๆครับอ้าวมีศอกสลับก็มีโต้มีเถียงตลอดเหมือนกันนะครับทางด้านเพชรซาอุครับ
เอาละครับเอาละครับ แม่ต่างคนต่างโดนแล้วครับเสาเดินเข้าไปเอามีศอกงัดครับเตะขาเอาเจอขวาสวนเอาศอกแลกศอก
ตัวแรกศอกเลย
สับกันไหม
โอ้ต่างคนต่างสับครับหน้าหวาดเสียวครับอ้าวคนหนึ่งยัดไส้คนหนึ่งแทงหน้าขาครับโอ้ยต่างคนต่างเจ็บเอาศอกขวามาครับเพชรซาอุ ดันเข้าเชือกเสางัดศอกซ้ายครับเพชรซาอุศอกซ้ายศอกขวาครับเสาไม่สนครับยังแทงจิกไปที่หน้าขาเจอศอกขวาของเพชรซาอุยืนนิ่งแล้วครับ เสายืนนิ่งแล้วครับมุมแดงครับหน้าบ้านของเพชรซาอุโดนศอกครับตอนนี้ร่วงเลยครับ โอ้โห เรียบร้อยครับกรรมการไม่นับเลยครับ
โอ้จบยกที่2อีกคู่หนึ่งครับ ต้นนี้โดนขามีอาการได้ครับ ก่อนที่จะมาถล่มด้วยศอกครับ
โอ้โหนี่ครับเอานี่ทนไม่ไหวครับ โดนก่อนนะครับเพชรซาอุโดนก่อนครับ นี่จังหวะโตด้วยแข้งครับ ดูครับ จังหวะเสาเร่งขึ้นมาก็ถือว่าทำได้น่ากลัวแล้วครับ
ครับ
จังหวะเพชรซาอุโดนเขาทนได้ครับ แต่ว่าเสาโดนเข้าไปครับ ไม่ไหวครับโอ้มาชุดใหญ่ครับเพชรซาอุ และนี่ครับจังหวะก่อนจะปิดเกมครับ
ก็ทั้งหมัดทั้งศอกครับ จังหวะสุดท้ายนี่เป็นศอกนะครับ นี่ครับศอกงัดเข้าไปแล้วก็โอ้โหทิ้งตัวครับจบยก2อีกคู่หนึ่งครับ มวยวันนี้นี่ดุจริงๆครับ2คู่ที่ผ่านมาใช้เวลาแค่4ยกเท่านั้นเองครับ นี่ครับจังหวะสุดท้ายศอกงัด
ดู